ไหม
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะกว่าพวกแกอีกแค่นี้เอาเยอะกว่าพวกแกอีก
เออนะฮะอ้าวโอเคครับพวกเราพร้อมแล้วครับต้อนรับเวทีนี้กับเก่งทัชยา
โอเคครับ 3 2 1เตรียมเดินครับผม
จากนั้น ทศพยักษ์ สี ออกมุขมนตรี และตรัสประพาส ราชการ One, two, one, two, three, go. ทัชยะ อันตรายผ่านมาไม่เคยจะพบจึงได้มาก่อนงามลอยลอยชอนเลื่อยบังอ่อนคนนี้คุณโลกาสตรีเมื่อเธอส่งยิ้มให้มาคงดีโอแบบสามชาย มานะเป็นแฟนฉันนะเธอมามาลองนะลองดูสักครั้งนะมานะคนมีรักแท้ต้องมานะพยายามให้ถึงจุดหมาย ได้เกิดเป็นชายทั้งที่ลอง เปิดกล้องหัวใจแล้วบอกเขา ผู้ชายลังเลเขาไม่เอา สิบมือหน้าน้องเรา ก็รักเดียว โอ้แม่พระคุณคุณ ลีลายกยอพระเจ้าถูกหูขอฟังบ่อยๆเลยไปยืนเฝ้าคอยหาโอกาสทายทักดังที่มีสิทธิ์กันพากันปรึกษาว่าควรที่จะชอบเธออย่างไร มานะเป็นแฟนฉันนะเธอมามาลองนะลองดูสักครั้ง ลองมานะคนมีรักแท้ต้องมานะพยายามให้ถึงจุดหมาย ได้เกิดเป็นชายทั้งที่ลอง เปิดกล้องหัวใจแล้วบอกเขา ผู้ชายลังเลเขาไม่ เอา สิบมือหน้าน้องเรา ก็รักเดียว โอ้แม่พระคุณ ทู ที่ที่ตักที่ที่ตักที่ตักเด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 ที่ เกิดเป็นชายที่เรา เปิดกล้องหัวใจแล้วเป่าเขา ผู้ชายอย่างนี้เขาไม่เอา สิ่งเดิม เอาก็รักดี โอ้แม่พระคุณทูลหัว แต่ จะมีสักกันใจเดียว ที่มีความรัก เท่านั้นเชียวโอ้แม่พระคุณทูลหัว ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณพี่หมีด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่หมีด้วยครับผม
ราคาใช้ได้ทำงานงานต่อ
อู้ อู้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  ไม่เลย
นี่แกช่วยสื่อสารอะไรคนอื่นเขารู้เรื่องบ้างได้ไหมฮะ
อ๋อเป็นภาษาครับผมครับก็สื่อสาร
นะฮะ
ระหว่างแฟนคลับนี้
เนี่ย พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ผมเอง
เริ่มมีของเล่นแล้ว
อ่า
ไม้ทองไม้ทองมาแล้ว
ครับ
อันนี้เราบอกว่าเป็นทองจริงๆด้วย
ใช่ครับ
ที่เก่งกล้าซื้อไม้ทองตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ทองลงนะฮะ
นั่นแหละครับพี่
ช่วงนี้เก่งช้อนซื้อไม้ทองไว้
ก็เลยรีบเลย รีบสะสมไว้เลยรอขึ้นแท่นนี้
ครับผม ครับผมนะ
ค่ะ
นี่ ต้องพูดถึงว่า คือเป็นสไตล์เป็น character ที่มันเกิดขึ้นมาโดยที่แบบเฮ้ยเราติดตามงานเก่งมาเก่งก็ผ่านเวทีมาเยอะแยะมากมายจนวันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองใช้คำว่าอะไรเปิร์สการ์ด
โปสการ์ด
เปิร์สการ์ดนี่หมายความจริงๆคืออะไรเปิร์สการ์ด
โปสการ์ดก็คือจริงๆมันคือเหมือนกับคำเรียกเหมือนจ้าบเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นวินเทจกว่านั้นไงพี่
คือมันจ้าบอะแต่มันจะวินเทจกว่าจ้าบอีกนิดนึง
มันจ้า ก็เลยเป็น first card
ใช่ใช่ ใช่แต่คือผมก็เอากลับมาใช้ใหม่ อ่า ก็เรียกแทนตัวเองด้วยแล้วก็เรียกแทนทุกคนที่ฟังเพลงเราว่า เฟิร์สการ์ดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแล้วก็มันจะมีคุณสมบัติของเฟิร์สการ์ดด้วย
ยังไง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 
ยังไงคะ
ก็คือ ต้องรักกล้าที่จะเป็นตัวเองครับ แล้วก็รักพ่อแม่รักตัวเองนะครับไม่ทำร้ายคนอื่นครับ
อันนี้เป็นหมดเลยทุกคน
ใช่ครับใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอนุญาตให้คุณล่าสาวกเฟิร์สการ์ดเพิ่มอย่างน้อยนี่มีตรงนี้ละคุณเดี๋ยวคุณให้คุณลงไปคุณวางไม้ทองก่อน
เอาโอเค
ฝากไว้
โอเค
วางไม้ทองก่อนอ่ะ
เราลงมาด้วยกันไหม
เดี๋ยวผม คุณสอนท่า